สวัสดีครับ มาพบกับเด็กศิลป์ถิ่นชัยภูมิอีกแล้วนะครับ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการพับกลีบบัวทองนะครับ เรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกครับ ฉีกใบตองกว้างหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับ แล้วตัดให้ได้ความยาวสี่นิ้วครับ จากนั้นพับครึ่งครับ เพื่อหาจุดกึ่งกลางครับ เมื่อได้จุดกึ่งกลางแล้วกดลงไปให้เป็นรอยนะครับ จากนั้นพับด้านซ้ายเฉียงเข้ามานะครับ สันใบตองฝั่งทางด้านซ้ายมือจะมาชิดฝั่งทางด้านขวามือด้านล่างพอดีนะครับ พับด้านขวาเฉียงลงมานะครับ พับริมจากฝั่งทางด้านซ้ายมือเข้ามาสองครั้งนะครับ เสร็จแล้วดันกระพุ้งครับ จากฝั่งทางด้านขวามือครับ แล้วฝั่งทางด้านซ้ายมือครับ เสร็จเรียบร้อยครับ กลีบบัวทองครับ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ